9 ในเวิร์กช็อปดรีมได้ติดตั้งลำโพงและซับวูเฟอร์เขายังต่อแอมป์และแหล่งพลังงานและระบบสเตอริโอ ตอนนี้สิ่งที่เขาต้องทำคือเชื่อมต่อกับระบบผ่านบลูทูธแอร์และเล่นเพลงจากโทรศัพท์ แต่ฉันควรเล่นเพลงอะไรดีต้องเป็นเพลงที่ดีและต้องเล่นให้นักแรปอย่างเอมิเนมหรืออาจจะเป็นเพลงเฮาส์คุณไม่สามารถผิดพลาดกับคลาสสิกได้โซเฟียพูดขึ้นขณะที่ดรีมกำลังโต้เถียงกันและเขาก็มีช่วงเวลาที่หลอดไฟ คุณพูดถูกมันต้องเป็นแบบคลาสสิกแต่ไม่เก่าเกินไปบางอย่างเช่น Journey หรือ Guns N' Roses อันนั้นและมีเพียงอันที่ดีที่สุดเท่านั้นโอ้เรื่องนี้ต้องสนุกแน่ๆการเตรียมการเสร็จสมบูรณ์คุณต้องคลิกเล่นโอ้แอร์และเล่นไอวิวนี่เป็นระดับคอนเสิร์ตฉันแค่หวังว่าฉันจะไม่ทำแก้วแตกอัญญประกาศคู่ลูน่าไอริสและริติกกำลังทำสิ่งต่างๆอยู่รอบๆบ้าน ลูน่ากำลังเตรียมอาหารอยู่ในครัวพวกเขาต้องการเสบียงสำหรับการเดินทางและอาหารก็เป็นหนึ่งในนั้นพวกเขาเริ่มเก็บเนื้อตากแห้งเมื่อ2-3 วันก่อนและมีคลังจำนวนมากอยู่แล้วไอริสยังช่วยเธอตัดเนื้อด้วย ในขณะที่ริติกำลังอ่านหนังสืออยู่ดูเหมือนว่าจะเป็นหนังสือเวทมนต์บางอย่างเมื่อพิจารณาจากภาพวาดทั้งหมดภายใน พวกเขาไม่มีใครกังวลเกี่ยวกับดรีมเพราะมันไม่ใช่เรื่องแปลกที่เขาจะหายไปในโรงเก็บของครั้งละหลายชั่วโมง ฉันสงสัยว่าเขาทำอะไรอยู่ในนั้นตลอดเวลาฉันเคยอยู่ในนั้นและดูเขาทำงานบางอย่างแต่ฉันไม่สามารถเข้าใจได้ว่าอุปกรณ์ของเขาทำงานอย่างไรเขาบอกว่าพวกเขามีความฉลาดในระดับหนึ่งแต่พวกเขายังคิดเองไม่ได้มันแปลก ลูน่า เขาบอกว่านั่นคือเทคโนโลยีจากโลกของเขาเนื่องจากพวกมันไม่มีมานาสิ่งต่างๆจึงยากขึ้นมากสำหรับมนุษย์แต่มนุษย์สร้างเทคโนโลยีเพื่อทำให้สิ่งต่างๆง่ายขึ้นเขาเรียกพวกมันว่าเครื่องจักรเขาบอกว่าพวกมันใช้ประโยชน์จากกฎหมายของจักรวาลเพื่อทำสิ่งต่างๆเหมือนเวทมนต์โดยไม่ต้องมานาปืนก็ทำงานแต่ฉันก็ยังไม่เข้าใจว่างานโลหะดีๆแบบนี้จะสร้างง่ายๆได้อย่างไรเขาบอกว่าปืนที่เราใช้สร้างโดยคนนับล้านและในรูปแบบต่างๆนับพันและพวกมันทั้งหมดถูกใช้โดยกองทัพทั่วโลกของเขาเพื่อต่อสู้กันเองคุณเห็นหมาป่าเหล่านั้นจากการต่อสู้ของเขาฉันนึกไม่ออกเลยว่าถ้ามนุษย์ถูกฆ่าด้วยอาวุธเหล่านั้นจะเป็นอย่างไร ไอริส ฉันก็เหมือนกันสิ่งของที่เขาแสดงให้เราเห็นเช่นเสื้อผ้าอาหารและของใช้ในบ้านนั้นน่าทึ่งมากแต่สิ่งของอื่นๆก็น่ากลัวพอๆกันเขาเคยบอกฉันบางอย่างเกี่ยวกับอาวุธขณะที่เราอยู่ในโรงปฏิบัติงานของเขาเขากล่าวว่าอาวุธนั้นสามารถเปลี่ยนทุกอย่างภายใน5ไมล์ให้กลายเป็นเถ้าถ่านได้ทันทีและอะไรก็ตามที่อยู่ในระยะ100ไมล์จะถูกเผาอย่างรุนแรงขนาดของอาวุธดังกล่าวที่สร้างขึ้นโดยคนที่ไม่มีมานานั้นช่างน่าขันแม้ว่าเขาจะกล่าวว่ามันไม่เคยใช้ก็ตามแต่นิ่ง อัญญประกาศคู่ ลูน่าและไอริสมักจะพูดถึงสิ่งที่ดรีมเล่าให้ฟังเสมอมันใหม่และน่าสนใจไม่ต้องพูดถึงว่ามันมาจากโลกอื่นดรีมไม่เคยเก็บข้อมูลย้อนหลังและมักมีเรื่องเล่า ลูน่าและไอริสยังคงเตรียมอาหารส่วนริติก็เงียบขณะอ่านหนังสือทุกอย่างในโลกก็ดีจนกระทั่งได้ยินเสียงที่ไม่สามารถเข้าใจได้สำหรับผู้ที่ไม่เคยได้ยินอะไรแบบนี้มาก่อน ดอกจัน Welcome to the Jungle โดย Guns N' Roses บทละครดอกจัน เสียงโซโลกีตาร์ในตำนานดังสนั่นไปทั่วป่ารบกวนทุกสิ่งที่กำลังพักผ่อน สาวๆและริติกรีบวิ่งไปที่ต้นเสียง โรงเก็บของเสียงบ้าอะไรเนี่ยไอริสความฝันอยู่ในนั้นมาดูกันลูน่าริติกและสาวๆผลักประตูเปิดออกเห็นดรีมผงกหัวขึ้นลงตามเสียงดัง ฝันเกิดอะไรขึ้นลูน่าอัญญประกาศคู่อัญญประกาศคู่ดรีมไม่ตอบแค่เอาแต่คลั่งไคล้ ดอกจันบุ๋มดอกจัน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  ยินดีต้อนรับสู่ป่าเรามีความสนุกสนานและเกม มีตอนหล่นมาและดรีมก็เริ่มพูดเนื้อเพลงด้วยความยินดีอย่างยิ่งเขาเล่นกีตาร์ลงอย่างแรงพร้อมกับดนตรีและกระโดดขึ้นและลง ฝันเขาไม่ฟังลูน่าทำลายสิ่งที่ส่งเสียงดังกล่องพวกนั้นไอริสดอกจันดอกจันดอกจันชนดอกจันไอริสเริ่มต่อยกล่องและแบนด้วยเท้าของเธอจนกระทั่งมันหยุดส่งเสียงดัง เพลงตัดออกไปฮะทำบ้าอะไรเนี่ยฝันพวกเราทำอะไรกันคุณกำลังทำอะไรเสียงดังอะไรกันเนี่ยไอริสนั่นคือเพลงและสิ่งที่ดีด้วยคุณไม่ได้ยินหรือฝันใครไม่ได้ยินป่าเฮี้ยนทั้งป่าคงหวาดกลัวกับสิ่งนั้น อะไรก็ได้ไอริสฝันเราเป็นห่วงเธอเพราะดูเหมือนเธอจะไม่ได้ยินเราเสียงนั่นเหมือนทำอะไรเธอลูน่า ดอกจันถอนหายใจดอกจันย่าฉันรู้ว่ามันจะทำให้คุณประหลาดใจแต่ฉันไม่ได้คาดคิดมาก่อนนะว่าปฏิกิริยาแรกของสกาเลตจะทำลายลำโพงของฉันยังไงก็ตามถึงเวลาแล้วที่จะแสดงให้พวกคุณเห็นรูปแบบความบันเทิงที่เป็นที่นิยมที่สุดในโลกของฉัน เพลงหรืออย่างน้อยหนึ่งรูปแบบที่เป็นที่นิยมมากที่สุดฝันดรีมหันกลับมาผลักลำโพงที่พังไปกองขยะที่มุมห้องจากนั้นเขาก็รีบมากขึ้นและเชื่อมต่อพวกเขาโชคดีที่ไม่มีอะไรเสียหาย อัญญประกาศคู่ ไอ้หนูพวกเขารู้ว่าดนตรีคืออะไรฉันเคยเล่นให้พวกเขาด้วยของวิเศษแม้ว่าดนตรีนั้นจะไม่เหมือนกับที่ฉันเพิ่งได้ยินโลกของคุณสร้างดนตรีบ้าบออะไรขึ้นมาริติกโลกของฉันสร้างดนตรีทุกประเภทแท้จริงแล้วมีทุกอย่างที่คุณนึกถึงเพลงช้าเพลงเร็วและทุกประเภทที่อยู่ระหว่างนั้นมากเกินกว่าที่คุณจะหวังว่าจะได้ฟังตลอดชีวิตของคุณที่นี่ฉันจะเล่นเพลงสโลว์ลงเพลงให้พวกนายหน่อยสิพวกนายจะฟังออกจริงๆรอก่อนนะฝันดรีมดึงโทรศัพท์ออกมาหลังจากได้ลำโพงใหม่และเลื่อนดูรายการเพลงของเขามีสิ่งหนึ่งที่เขาคิดไว้จริงๆ โอเคเพลงนี้น่าจะเกี่ยวกับโลกใบนี้มากกว่าขอให้สนุกนะ ดอกจันโยนเหรียญไปที่บทละคร Witcher by จาเกียของคุณดอกจันดรีมเปิดเพลงจากรายการแฟนตาซีและต้องการดูว่าพวกเขาชอบมันอย่างไรอะไรก็ตามอย่างฮิปฮอปร็อกหรืออิเล็กทรอนิกส์จะเป็นอะไรที่แปลกมากสำหรับพวกเขาอย่างไรก็ตามเขายังคงเล่นทุกเพลงในโทรศัพท์เพราะเขารักทุกเพลง ไม่มีรูปลักษณ์แปลกๆที่จะทำให้เขาไม่เล่นเพลงที่เขารัก เพลงเล่นและพวกเขาฟังทั้งหมดเมื่อเพลงจบดรีมก็หยุดเพลงชั่วคราวเพื่อป้องกันไม่ให้เล่นเพลงถัดไปโดยอัตโนมัติ เขามองดูพวกเขาอย่างมีความหวัง แล้วเพลงนั้นเป็นไงบ้างเออดรีมลูน่าใช่เพลงของคุณเป็นภาษาอะไรเราไม่เข้าใจริติกอัญญประกาศคู่อัญญประกาศคู่ดรีมหยุดและมองพวกเขาด้วยใบหน้าที่มืดมนเขาไม่คิดถึงความเป็นไปได้นั้นเลย ตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาได้รับการแปลทุกอย่างจนกระทั่งในที่สุดเขาก็เรียนรู้ภาษาของโลกนี้แต่เขาไม่สามารถทำเช่นนั้นกับเพลงของเขาได้ พวกเขาจะชื่นชมศิลปะดนตรีสมัยใหม่ได้อย่างไรหากพวกเขาไม่เข้าใจอัญประกาศคู่ปัญหานี้ต้องได้รับการแก้ไขโซเฟีย ฉันอาจจะสามารถสอนภาษาในโลกของคุณให้พวกเขาได้ฉันแค่ต้องได้รับอนุญาตจากพวกเขาเพื่อป้อนข้อมูลและท่องมานาโดยตรง โอเคทุกคนฉันมีวิธีแก้ไขแล้วทุกคนมาที่นี่ดรีมทำตามที่โซเฟียบอกเขาอย่างกระตือรือร้นเขาติดต่อกับพวกเขาทั้งหมดและสร้างช่องทางมานาเหมือนกับตอนที่เขายืมพลังของพวกเขา รับรองว่ามีทักษะสำหรับสิ่งนั้น น้อยกว่าทักษะการสื่อสารความคิดได้รับจากโซเฟียมากกว่าโซเฟียฉันไม่รู้ว่าคุณสามารถเพิ่มทักษะได้แต่ไม่ต้องห่วงเพราะฉันเป็นทักษะของคุณทั้งหมดที่ฉันมีก็เป็นของคุณความสามารถทั้งหมดของฉันสามารถใช้โดยคุณได้อย่างอิสระแม้ว่าบางอย่างต้องใช้การประมวลผลของฉันดีฉันสบายดีกับสิ่งนั้นมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อฉันไม่สามารถทำในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ในขณะนี้ ที่ขอบคุณโซเฟียมีความสุขกับคำชมและถ่ายทอดภาษาอังกฤษให้กับครอบครัวได้สำเร็จ เมื่อพวกเขาดูมีสมาธิมากขึ้นเขาจึงถามพวกเขา คุณได้รับทั้งหมดหรือไม่น่าทึ่งมาก ฉันไม่รู้ว่าสามารถถ่ายโอนข้อมูลแบบนั้นได้ฉันคิดว่าคุณสามารถถ่ายโอนเสียงของคุณโดยใช้เทเลพาธีเท่านั้นนั่นเป็นทักษะหรือไม่ริดดิกมีแต่ฉันเพิ่งได้รับมันอัญประกาศคู่ลืมถามริดดิกเลิกพยายามทำความเข้าใจมาตรฐานของดรีม และตอนนี้พวกเขาทั้งหมดสามารถเข้าใจภาษาของเขาแล้วก็ถึงเวลาสำหรับดนตรีดรีมเล่นซ้ำเพลงก่อนหน้านี้จากนั้นเขาก็เล่นอีกและอีก ทรงเล่นดนตรีจนสิ่งอื่นๆมีความสำคัญมากขึ้นเช่นการเตรียมตัวสำหรับการเดินทาง ริดดิกพูดขึ้นหลังจากเพลงอื่นจบลง ขอโทษนะไอ้หนูมันน่าสนใจแต่ฉันยืนอยู่ที่นี่ทั้งวันไม่ได้ฉันมีบางอย่างที่ต้องเตรียมอีกริดดิก และฉันมีอาหารที่จะปรุงเพิ่มไอริสไม่เป็นไรแม้ว่าจะมีอีกในภายหลังจากนั้นริดดิกและไอริสก็จากไปลูน่าและดรีมถูกทิ้งให้อยู่ตามลำพังในโรงปฏิบัติงานอารมณ์สงบลง แล้วชอบยังไงล่ะฝันดรีมถามลูน่าพร้อมกับดึงเก้าอี้ขึ้นนั่งเขายังอัญเชิญมาให้เธอด้วย มันดีมากแม้ว่ามันจะแตกต่างจากที่พ่อเล่นให้เราแต่ฉันก็ยังชอบมันลูน่านั่งลงบนเก้าอี้ข้างๆพ่อคุณบอกว่าเขาใช้เครื่องรางวิเศษฟังดูเท่แต่ลำบากของในมือผมเรียกว่าโทรศัพท์เกือบทุกคนในโลกของผมมีเครื่องนี้อุปกรณ์นี้ให้คุณทำอะไรก็ได้ตั้งแต่ฟังเพลงไปจนถึงคุยกับใครก็ได้ที่ไหนก็ได้ฉันเรียกคุณได้ถ้าคุณต้องการและฉันจะใส่เพลงของฉันลงไปด้วย แน่นอนแต่ฉันสงสัยว่าฉันจะฟังมันได้ตลอดเวลามันค่อนข้างดัง โอ้คุณไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นเรามีสิ่งที่เรียกว่าหูฟังใช้มันเพื่อมีเพียงคุณเท่านั้นที่ได้ยินและไม่มีใครอื่นฉันมีอันหนึ่งอยู่ตรงนี้ลองใช้ดูสิตกลงอัญประกาศคู่ดรีมยื่นหูฟังที่เขาเรียกมาก่อนหน้านี้ให้เธอและสวมให้เธอเมื่อสวมแล้วสบายดีเขาก็เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ เอาละฉันจะเล่นเพลงรู้แค่ว่าดังแค่ไหนก็ไม่ได้ยินตกลงไหมโอเคเมื่อเธอพยักหน้าเขาก็เล่นเพลงดรีมเลือกอันที่นุ่มนวลด้วยจังหวะชิวๆดอกจันบทละครได้ยินดูไบคูเส้นดอกจัน หลังจากที่ดรีมกดปุ่มเล่นลูน่าก็สะดุ้งแต่ไม่ได้ทำอะไรและหลังจากที่เพลงเล่นต่อไปเธอก็ผ่อนคลายและสูญเสียตัวเองไปกับเสียงเพลง ผ่านไป2 นาทีเพลงก็จบและหายไปดรีมจึงถอดหูฟังออก เป็นยังไงบ้างฉันชอบโลกของคุณมีดนตรีมากกว่านี้ไหมฉันไม่เคยได้ยินอะไรแบบนี้มาก่อน ผ่อนคลายอัญประกาศคู่ มันมีอะไรมากกว่านั้นแน่นอนเพลงโปรดของฉันทั้งหมดที่ฉันสะสมตั้งแต่ยังเด็กอยู่ในโทรศัพท์ของฉันดนตรีเป็นส่วนสำคัญในชีวิตของฉันมาโดยตลอดฉันจำได้ว่ามีน้อยครั้งมากที่ฉันไม่ได้ฟังเพลงฉันจะมักจะมีหูฟังแบบนี้ครอบหูและหลงตัวเองไปกับเสียงเพลงแต่ไม่ใช่แค่เพลงที่ผ่อนคลายเท่านั้นมีบางเพลงที่ทำให้คุณตื่นเต้นดีใจเศร้าง่วงนอนและอีกมากมายดนตรีสามารถกระตุ้นทุกอารมณ์ของเราได้เพลงที่ดังจริงๆฉันเล่นก่อนหน้านี้เป็นหนึ่งในนั้นที่ทำให้คุณตื่นเต้นและสูบฉีดและสิ่งที่คุณได้ยินตอนนี้คือหนึ่งในนั้นเพื่อสงบสติอารมณ์ มีเพลงกี่เพลงในโลกของคุณ มากฉันไม่ได้พูดเกินจริงเมื่อฉันบอกว่าคุณไม่เคยฟังมันทั้งหมดแม้ว่าจะมีเพลงดังและเพลงที่ไม่มีใครชอบมันค่อนข้างซับซ้อนในการทำงานแต่มีเพลงมากมายที่ฉันมีโทรศัพท์เป็นคนดังที่ฉันจะแสดงให้คุณเห็นดรีมเรียกโทรศัพท์อีกเครื่องและเปิดเพลงของเขาจากนั้นเขาก็แสดงให้ลูน่าเห็น รูปภาพแต่ละรูปคือรูปภาพสำหรับเพลงแต่ละเพลงมีชื่อที่คนสร้างเพลงจะตั้งชื่อให้คุณสามารถเลื่อนดูรายการและแตะเพลงจากนั้นเพลงก็จะเล่นบนหูฟังเหมือนก่อนหน้านี้แต่ถ้าคิดไม่ออกก็แค่ อัญประกาศคู่ดรีมอธิบายวิธีการทำงานของแอปเพลงลูน่าฟังอย่างตั้งใจดรีมให้โซเฟียตั้งโปรแกรมโทรศัพท์ใหม่ดังนั้นลูน่าจึงต้องพูดว่า music เพื่อเปิดแอปเพลงเหมือนหน้าจอแสดงสถานะนอกจากนี้เขายังทำเพื่อไม่ให้หูฟังหลุด เมื่อดรีมสอนทุกสิ่งที่เธอจำเป็นต้องรู้ ที่นี่อัญประกาศคู่ฮะเอาโทรศัพท์กับหูฟังไปได้เลยจริงเหรอแต่มันไม่มีเพลงของคุณเหรอใช่อะไรนะคิดว่าฉันแค่สอนอะไรคุณเฉยๆเหรอดรีมวางโทรศัพท์ไว้ในมือและสวมหูฟังไว้ที่คอ ฉันมีของตัวเองแล้วและเรียกได้อีกในอนาคตคุณจะเห็นฉันเดินไปไหนมาไหนด้วยหูฟังอันเดิมเหมือนที่บ้านไหมใช่แล้วในบ้านในห้องนอนของฉันตอนที่เรากำลังกินข้าวฉันชอบดนตรีมากและฉันก็ฟังมันตลอดเวลาและตอนนี้คุณก็ทำได้เช่นกันอัญประกาศคู่ขอบคุณนะดรีม ลูน่ารู้ว่าดรีมสามารถเรียกใช้อุปกรณ์ต่างๆได้มากขึ้นแต่เขาก็มอบเพลงของเขาให้เธอด้วยอย่างที่เขาพูดมันเป็นส่วนสำคัญในชีวิตของเขาและตอนนี้เขาก็ปล่อยให้เธอเข้ามามีส่วนสำคัญ คือมากอดหน่อยดรีมกางแขนออกและลูน่าก็ปฏิบัติตาม เธอลุกจากเก้าอี้และรับอ้อมกอดหมีที่โอบศีรษะเธอขณะที่เธอซบหน้ากับหน้าอกของเขา ขณะที่พวกเขาอยู่อย่างนั้นดรีมก็เริ่มสังเกตเห็นบางอย่าง ฉันเองหรือเธอที่ใจเต้นแรงชะมัด อัญญประกาศเดี่ยว มันคือ ดูเหมือนเธอจะประหม่ามากในตอนนี้ นี่ไม่ใช่กอดแรกที่ฉันให้เธอ อย่าเริ่มหนาแน่น เธอคงอยากทำอะไรสักอย่างแต่อายเกินกว่าจะทำได้ นี่คือเมื่อคุณรับผิดชอบ ผู้ชายต้องกล้าได้กล้าเสียสักที่ไหน พูดคุย เฮ้ ฉันไม่ดีกับผู้หญิงอย่างแน่นอน คุณรู้ว่ามันเป็นเรื่องขององค์การพูดคุย งั้นหุบปากแล้วเริ่มลุยเลย ของดี กลายเป็นว่าโซเฟียเป็นแม่สื่อ ไม่น่าแปลกใจเพราะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณสามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตทั้งหมดได้โรแมนต์เป็นหนึ่งในประเภทภาพยนตร์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุด อุ้ย มันอึดอัดมาก ฉันเกลียดนี้ ทำมันคุณขี้ขลาด การดูถูกไม่ได้ช่วยอะไร ดรีมกรีดร้องสุดเสียงในใจแต่ก็ต้องหุบปากเมื่อมีคนเรียกด้วยน้ำเสียงประหม่า ฝัน จบตอน นาฬิกา นาฬิกา